ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา และการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org และแอปพลิเคชันของเรา TP Channels ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นของศาลปกครองไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
คดีปกครองใกล้ตัวตอนมิตรแท้ที่ยั่งยืน เอาเลาะออกแรงหน่อยลากเรือเข้ามาเร็ว
อ้าวฮึบฮึบ เฮ้ย เส้นชาวบ้านเขาชุมนุมอะไรกันน่ะไปดูหน่อยดีกว่า
ได้ยังไงนะ
ยอม
อะไรกันนะฮะ
ไม่ยอม
ยอมไปหมดเลยอะไรเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ยอมเด็ดขาดนะ
ไม่ยอมเราไม่ยอม
อารมณ์เสียเลย
มะเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกชาวบ้านมาชุมนุมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ชาวบ้านเขาไม่พอใจที่ทางราชการประกาศห้ามใช้เครื่องมือตั้งหลายอย่างในการหาปลานะ แถมยังมาจำกัดพื้นที่อีกบังเลนกับพวกชาวบ้านเลยไม่ยอมจะไปชุมนุมกดดันที่หน่วยงานในวันพรุ่งนี้ให้ยกเลิกประกาศนะสิ
แย่แล้ว เลาะไปตามครูมาเร็วไม่งั้นเป็นเรื่องแน่
ท่านครูมาพอดีครูครับทางนี้ครับ
อ้าวทะเลเลาะ นี่มีชาวบ้านโทรไปเล่าให้ครูฟังก็เลยรีบมานะ เอาละทุกคนใจเย็นก่อน ผมว่าค่อยๆคุยกันดีไหมครับ
จะให้ยอมได้ไงครับครู ประกาศห้ามพวกผมใช้เครื่องมือตั้งหลายอย่างในการทำมาหากินยังไม่พอ ยังจะมาจำกัดพื้นที่จับปลาของพวกผมอีกแบบเนี้ยไม่ไหวนะครับครู
ผมว่ามันลิดรอนสิทธิกันเกินไป ทางราชการเขามีผลประโยชน์อะไรทับซ้อนหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ทำได้ยังไงฮะ
ไป
นี่เราไม่ยอมยอมไม่ได้
อะไรแน่ยังไง เนี่ย
มาหากินอะไรกันนะ
ใช่
แย่แล้ว
ฮะไม่ไหวอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะครับผมว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกแต่ถ้าเราจะใช้กฎหมู่ไปชุมนุมกดดันให้ทางราชการยกเลิกประกาศผมว่าไม่ดีแน่ให้ทุกอย่างไปตามกฎหมายดีกว่า อย่างกรณีนี้ผมว่าศาลปกครองน่าจะช่วยเราได้ งั้นพรุ่งนี้ผมขอตัวแทนชาวบ้านไปศาลปกครองกับผมเราจะไปฟ้องศาลปกครองขอให้ศาลสั่งเพิกถอนประกาศห้ามใช้เครื่องมือหาปลาตามที่ชาวบ้านต้องการดีไหมครับ
ราชการเหมือนกันเขาจะมาแยแสอะไรกับชาวบ้านอย่างเรา
ผมเชื่อในศาลครับบังเลนความเป็นธรรมย่อมไม่เลือกข้างแน่นอน
เฮ้ยไม่รู้ว่าวันนี้ไปฟังคำพิพากษาแล้วผลจะเป็นยังไงบ้างนะ
นั่นสิอยากรู้จริงๆอ่ะ
อ้าวนั่นครูกับบังเลนกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับครู นั่งก่อนนั่งก่อนอ้าวทุกคนฟังนะวันนี้ผมไปฟังคำพิพากษามาศาลท่านบอกว่าที่ทางราชการเขาไม่ให้ชาวบ้านใช้เครื่องมือบางอย่างหาปลาและกำหนดพื้นที่ในการทำประมงนั้นถูกแล้ว
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะครู
ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำและรักษาระบบนิเวศทางทะเล แม้จะกระทบต่อการหาปลาบ้างแต่ทางราชการก็ไม่ได้ห้ามที่จะใช้เครื่องมือประเภทอื่นและสามารถนำเรือออกไปหาปลานอกพื้นที่ได้ ถือเป็นการเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวม เราจะได้มีทรัพยากรทางทะเลไว้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนลูกหลานของเราก็จะได้มีปลาไว้จับกันตลอดไป
ผมเองก็มัวแต่คิดจะหาปลาให้ได้มากที่สุดสนองความต้องการของตัวเองแต่ฝ่ายเดียวจนลืมคิดถึงผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติที่มีบุญคุณกับเราที่ทำให้เรามีกินจนถึงทุกวันนี้ยังไงพวกผมต้องขอบคุณครูมากๆนะครับที่พาพวกผมไปศาลปกครองทำให้เข้าใจแล้วว่าทรัพยากรธรรมชาติคือมิตรแท้ที่ยั่งยืนของพวกเราจริงๆ
ไม่เป็นไรครับอยู่ด้วยกันเราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ
อ้าวงั้นกินกาแฟโดบเอาแรงกันก่อนหาปลาครั้งเนี้ยออกไกลหน่อยถือว่าหาประสบการณ์นอกสถานที่นะพวกเราสู้ไหม
สู้
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งกับ 30 นาทีคดีปกครองกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมศรีนิรันดร์นะคะ คุณผู้ฟังคะในเรื่องราวของอุบัติเหตุเราก็จะเห็นกันค่อนข้างจะเยอะตามข่าวนะคะ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่ต้องบอกว่าเกิดจากการเดินตกท่อระบายน้ำบนทางเท้า แล้วก็ทำให้คนได้รับบาดเจ็บก่อให้เกิดความเสียหาย แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่า คุณเปิดท่อไว้ทำไม ทำไมคนถึงตกลงไปได้ มาตรการความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะ หน่วยงานที่ต้องดูแล แนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โอ้ มีสารพัดคำถามเกิดขึ้นมา แล้วก็มันสะท้อนให้เห็นความกังวลนะ ยิ่งถ้าสมมติวันไหนน้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ยมองไม่เห็นพื้นถนนเงี้ย ตกลงไปนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงกันนะคะ ก็อุทาหรณ์คดีปกครองที่หยิบยกมาคุยกันในวันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะ คือมีผู้ฟ้องคดีเขาไปเดินตกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาล เนื่องจากว่าฝาปิดท่อเสื่อมสภาพแล้วมันผุค่ะ พอ ตกลงไปในท่อแล้วก็เจอเหล็ก มีแบบไปทิ่มอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดแบบแผลเพราะฉะนั้นกรณีของผู้ที่ได้รับความเสียหายแบบนี้เขาจะได้รับการชดเชยยังไงบ้างและตัวเทศบาลซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของค่าสินไหมทดแทนหรือเปล่ามีอาจจะต้องมี เรื่องของค่าทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลเกิดขึ้นไหมวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองดร.ภัคเดช คมสันอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนภพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะก็ให้เล่าเลยดีไหมคะสำหรับเรื่องราวของข้อพิพาทคดีนี้มีความเป็นมายังไงคะ
ครับคดีนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก็คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยซึ่งเป็นเด็กหญิงวัย 13 ปีแล้วก็คุณพ่อของน้องเนี่ย ได้เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลครับ พอรับประทานอาหารเสร็จก็เดินออกจากร้านอาหารแล้วมุ่งหน้ากลับไปขึ้นรถ ทีนี้ในระหว่างที่กำลังเดินอยู่บนฟุตบาทเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นครับ ก็คือเท้าของน้องเนี่ยได้เหยียบลงบนฝาปิดท่อระบายน้ำที่ทำจากตะแกรงเหล็ก ซึ่งมีสภาพชำรุดผุพัง ตะแกรงเหล็กก็เลยหักลงทันทีครับ ทำให้ขาขวาของน้องตกลงไปในท่อระบายน้ำที่อยู่ด้านล่าง และที่โชคร้ายเนี่ยก็คือฝาท่อที่ชำรุดนั้นเนี่ยมีความแข็งแล้วก็มีขอบแหลมคม ทำให้เหล็กตะแกรงทิ่มแทงขาขวาของน้อง ส่งผลให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่และลึกบริเวณต้นขาครับ พอหลังจากเกิดอุบัติเหตุคุณพ่อของน้องก็ได้รีบนำน้องส่งโรงพยาบาลทันที เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้ตรวจพบว่า บริเวณต้นขาขวามีบาดแผลลึกและยาวถึง 20 เซนติเมตรครับ ซึ่งบาดแผลนี้เกิดจากการที่ขาขวาของน้องถูกเหล็กทิ่มแทงจากตะแกรงที่หัก ทำให้ต้องเย็บบาดแผลถึง 22 เข็มเลยครับ การรักษาบาดแผลก็ต้องใช้เวลานานและต้องมีการดูแลเป็นพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อ นอกจากนี้ยังต้องทำความสะอาดแผลอย่างต่อเนื่องและมีค่ารักษาพยาบาล รวมถึงค่าตัดไหมด้วยครับ ในเวลาต่อมาคุณพ่อของน้องเห็นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากเทศบาลละเลย ไม่บำรุงรักษาฝาปิดท่อระบายน้ำที่อยู่ในความรับผิดชอบของตน เพราะจากที่เห็นเนี่ย ฝาท่อมีสภาพเก่าและผุพังจากการใช้งานเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่ได้รับการตรวจสอบหรือซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งคุณพ่อก็เห็นว่าเป็นหน้าที่ของเทศบาลครับที่จะต้องตรวจตราและบำรุงรักษาทรัพย์สินที่เป็นสาธารณะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้ทางเดินสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องหมั่นตรวจตราฝาปิดท่อระบายน้ำให้ดี ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุร้ายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ คุณพ่อของน้องจึงเห็นว่าเมื่อฝาท่อเสื่อมสภาพและเกิดการชำรุด จนเป็นเหตุให้ลูกสาวของตนได้รับบาดเจ็บ เทศบาลจึงต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการบำรุงรักษาทรัพย์สินดังกล่าวครับ ทีนี้คุณพ่อในฐานะที่เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของน้องเนี่ย จึงตัดสินใจยื่นฟ้องเทศบาลต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุตรของตน เนื่องจากเห็นว่าเทศบาลละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ โดยค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีเรียกร้องเนี่ยนะครับก็มีทั้งค่ารักษาพยาบาลทั้งในปัจจุบัน รวมถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาแผลเป็นในอนาคตด้วย เนื่องจากบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของน้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยแผลเป็นที่เหลืออยู่ซึ่งในอนาคตจะต้องทำศัลยกรรมกันอีกด้วยครับคุณประภัส
โอ้โหแบบนิดนึงนะคะ คือฝาท่อชำรุดบนทางเท้าสาธารณะ คือกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดให้อยู่ในความดูแลของหน่วยงานหรือเปล่าคะหน่วยงานของภาครัฐอะไรยังไงคะ
ใช่ครับขอเรียนคุณณประภัสและท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่า ในกรณีฝาปิดท่อระบายน้ำบนทางเท้าที่เกิดการชำรุดเนี่ย จะอยู่ภายใต้การดูแลและความรับผิดชอบของเทศบาลครับ ซึ่งเทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาทรัพย์สินสาธารณะต่างๆภายในเขตพื้นที่เทศบาล รวมถึงฝาท่อระบายน้ำที่ติดตั้งอยู่บนทางเดินเท้าหรือบาทวิถีที่ผู้คนสัญจรไปมาด้วยครับ เพราะฝาท่อระบายน้ำเนี้ยถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณูปโภคในเขตเทศบาล เทศบาลจึงมีหน้าที่ตามกฎหมายในการตรวจสอบและซ่อมบำรุงฝาท่อเหล่านี้ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงปลอดภัยและสามารถใช้งานได้อย่างมั่นคง ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา 56 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 ครับที่บัญญัติว่า เทศบาลเนี่ยมีหน้าที่ในการบำรุงรักษาทางและทรัพย์สินสาธารณะอื่นๆรวมถึงระบบระบายน้ำในเขตเทศบาลครับคุณประภัส
แล้วผู้ฟ้องคดีเขามีการฟ้องเรียกร้องขอให้เทศบาลรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายในส่วนไหนบ้างคะ
ครับผู้ฟ้องคดีได้ยื่นฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เทศบาลชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่ผู้ฟ้องคดีประสบ กรณีฝาท่อระบายน้ำมีสภาพชำรุดเป็นสนิม และไม่ได้รับการบำรุงรักษาจนทำให้ผู้ฟ้องคดีตกลงไปในท่อระบายน้ำและได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลลึกและยาวถึง 20 เซนติเมตรต้องเย็บบาดแผลถึง 22 เข็ม จึงขอให้เทศบาลรับผิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรกได้แก่ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นทั้งหมด รวมเป็นเงินจำนวน 16,600 บาทเศษครับ ส่วนที่ 2 เป็นค่าทุกขเวทนาจากการบาดเจ็บและความเจ็บปวดของผู้ฟ้องคดี ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยขอเรียกในส่วนนี้เป็นเงินจำนวน 100,000 บาทครับ ส่วนที่3เป็นค่าความเสียหายต่ออนามัยจากการมีรอยแผลเป็นเสียโฉมที่ติดตัวถาวร เขาขอเรียกเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทเช่นกันครับ และส่วนสุดท้ายเป็นค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมครับซึ่งเป็นค่ารักษาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในส่วนนี้เนี่ยจึงต้องรอให้บาดแผลยุบลงก่อนจนแน่ใจว่าเนื้อชั้นในและผิวหนังชั้นนอกอยู่ในสภาพปกติ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ3ปีเลยครับ ในการรักษาจะต้องให้แพทย์ทำศัลยกรรมรอยแผลเพื่อไม่ให้มีรอยแผลเป็น ซึ่งมีค่ารักษาไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทครับคุณณภัทร
แล้วพอคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองศาลมีคำวินิจฉัยยังไงคะ
ครับคดีนี้ศาลปกครองชั้นต้นวินิจฉัยว่าเหตุพิพาทในกรณีนี้เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ในสังกัดของเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากความระมัดระวังในการดูแลบำรุงรักษาฝาปิดท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จึงเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ โดยคดีนี้ศาลได้กำหนดจำนวนค่าเสียหายที่จะต้องชำระอย่างชัดเจน อันได้แก่ ค่ารักษาพยาบาลจากการบาดเจ็บและรักษารอยแผลเป็นเงินจำนวน 36,600 บาทเศษครับ รวมถึงค่าเสียหายต่ออนามัยกรณีต้องเจ็บป่วยและมีอาการทุกขเวทนาเป็นค่าเสียหายทางจิตใจเป็นเงินจำนวน 40,000 บาท อันนี้คือส่วนที่ศาลให้นะครับ แต่ในส่วนการทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลเป็นเนี่ย ถือเป็นค่ารักษาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่จะต้องรอให้บาดแผลยุบลงก่อน จึงจะทำศัลยกรรมตกแต่งเพื่อไม่ให้มีรอยแผลเป็นได้ ศาลจึงเห็นว่าค่าเสียหายส่วนนี้เนี่ยพ้นวิสัยที่จะหยั่งรู้ได้แน่ชัดในขณะพิจารณาคดีครับ ว่าความเสียหายที่แท้จริงนั้นเนี่ยมีเพียงใด ศาลจึงสงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษาในส่วนนี้ไว้ทั้งจำนวนภายในกำหนด2ปี นับแต่วันที่คดีถึงที่สุด โดยจะพิจารณาจ่ายตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ ทีนี้พอเทศบาลได้ฟังคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นพ้องด้วยครับ โดยเฉพาะในส่วนที่ศาลปกครองชั้นต้นวินิจฉัยให้สงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษากรณีค่ารักษาพยาบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็เลยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ครับคุณณประภัส
แล้วเทศบาลได้มีการยื่นอุทธรณ์โดยให้เหตุผลไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับเทศบาลได้อุทธรณ์ว่ากรณีประเด็นเรื่องค่าเสียหายจากการทำศัลยกรรมเนี่ยก็ไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่เป็นความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้าง ว่าเขาได้ไปปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมความงามที่มีความชำนาญเฉพาะทางหลายสถานที่ ที่ไหนอย่างไรนะครับอีกทั้งไม่ปรากฏค่ารักษาพยาบาลและวิธีการรักษา แม้กระทั่งความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่บอกว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ3ปีเพื่อรอให้บาดแผลยุบลงจนแน่ใจว่าเนื้อชั้นในและผิวหนังชั้นนอกอยู่ในสภาพปกติ แล้วทำการศัลยกรรมตกแต่งอีกครั้งเพื่อไม่ให้มีรอยแผลเป็นเนี่ยก็ไม่ปรากฏครับ ดังนั้นเทศบาลจึงเห็นว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีไม่สามารถบรรยายรายละเอียดและรายการความเสียหายต่ออนามัยที่ต้องทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลให้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม ก็คือพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีค่ารักษาเป็นเงินจำนวนถึง 100,000 บาทได้ยังไง แล้วก็ไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่เป็นความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ประกอบกับนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับบาดเจ็บจนถึงวันที่ศาลปกครองชั้นต้นได้มีคำพิพากษา ก็ผ่านมาเป็นเวลากว่า2 ปี 5 เดือนแล้ว ก็ไม่เห็นว่าผู้ฟ้องคดีได้เริ่มดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ในการทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลให้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใด เทศบาลจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายในส่วนนี้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับคุณนภัส
แล้วเมื่อคดีมาสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดศาลเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคดีมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของเทศบาลว่าศาลปกครองชั้นต้นมีเหตุที่จะสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขคำพิพากษาในส่วนค่ารักษาพยาบาลในอนาคต ที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผล ภายในระยะเวลาไม่เกิน2 ปีนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นอย่างนี้ครับว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับความเสียหายแก่ร่างกายและอนามัย จึงชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนตามความเป็นจริงทั้งในเวลาปัจจุบันและอนาคต ตามมาตรา 444 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ โดยที่การรักษาบาดแผลให้ดีขึ้นจนไม่มีรอยแผลเป็นนั้นเนี่ยจำต้องได้รับการศัลยกรรมตกแต่ง ซึ่งต้องรอให้บาดแผลยุบตัวลงก่อนครับ จนแน่ใจว่าเนื้อชั้นในและผิวหนังชั้นนอกอยู่ในสภาพปกติ จึงจะทำการรักษาได้ ประกอบกับผู้ฟ้องคดีได้เริ่มเข้ารับการรักษารอยแผลเป็นแล้วนะครับซึ่งก็ปรากฏตามใบรับรองแพทย์ จึงแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ได้ขวนขวายเข้ารับการรักษารอยแผลเป็นแล้ว เพียงแต่ในขณะที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษาเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลในส่วนนี้เป็นการพ้นวิสัยที่จะหยั่งรู้ได้แน่ชัดครับ ว่าความเสียหายนั้นมีแท้จริงเพียงใด จนกว่าจะได้ทำการรักษาจนไม่ปรากฏรอยแผลเป็นและยุติการรักษา กรณีจึงมีเหตุที่ศาลจะสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขคำพิพากษาในการสงวนค่ารักษาพยาบาลในอนาคต กรณีการทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลภายในระยะเวลาไม่เกิน2 ปีนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด ตามมาตรา 444 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ จากคำพิพากษาศาลปกครองดังกล่าวผมขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าการเรียกร้องค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย เป็นความเสียหายที่ยังไม่เกิดขึ้นในขณะนี้ แล้วก็ไม่สามารถประเมินค่าใช้จ่ายได้อย่างแน่ชัดในเวลาที่ศาลทำการพิจารณาคดีครับ เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมตกแต่งนั้นเนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของผู้ฟ้องคดีในอนาคต และยังไม่มีการทำการรักษาใดๆในขณะนั้นทำให้ไม่สามารถประเมินค่าใช้จ่ายที่แท้จริงได้ครับ ดังนั้นศาลจึงได้กำหนดให้สามารถแก้ไขคำพิพากษาในส่วนของค่าชดเชยสำหรับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ภายในระยะเวลา 2 ปี นับจากวันที่คดีถึงที่สุดครับ นั่นก็หมายความว่าหากในอนาคตผู้ฟ้องคดีมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจากการรักษาเพิ่มเติม เช่นการทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผล ศาลก็อาจจะพิจารณาชดเชยให้ตามจำนวนเงินที่เหมาะสมตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ การสงวนสิทธิแบบนี้ก็จะทำให้ผู้ฟ้องคดีสามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายในอนาคตได้หากมีความจำเป็น แต่จะต้องทำการพิสูจน์ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนในช่วงเวลาดังกล่าวตามมาตรา 444 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยครับ ดังนั้นการที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้เทศบาลจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเป็นเงินจำนวน 76,600 บาทเศษ ให้แก่ผู้ฟ้องคดีให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่คดีถึงที่สุด และให้สงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษาในส่วนค่ารักษาพยาบาลในอนาคต ที่จะต้องทำศัลยกรรมตกแต่งรอยแผลของผู้ฟ้องคดี เพื่อกำหนดค่ารักษาพยาบาลในอนาคต อีกภายในระยะเวลาไม่เกิน 2 ปีนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนั้นเนี่ย ศาลปกครองสูงสุดท่านเห็นพ้องด้วยครับ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นครับคุณประภัส คดีนี้ก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีที่ออ่างผอพึ่ง 116/2566 ครับ
แล้ววันนี้นะคะก่อนจะจบไปมีอะไรอยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมจากเรื่องราวของคดีนี้ไหมคะ
ครับผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากหน่วยงานของรัฐครับ โดยหลักแล้วเนี่ยผู้เสียหายสามารถที่จะเลือกใช้สิทธิ์ได้2ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบโดยตรงก่อน ส่วนช่องทางที่2ก็คือยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้ทันทีครับ เราจะเห็นว่าในคดีนี้เป็นการใช้สิทธิ์ตามช่องทางแรกนะครับก็คือก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ยผู้เสียหายเลือกที่จะใช้สิทธิ์ยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐให้พิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ตนก่อน ซึ่งก็เป็นการใช้สิทธิ์ตามที่มาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รับรองไว้ครับ โดยการยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐในกรณีนี้ จะต้องยื่นภายในกำหนดระยะเวลาการฟ้องคดีก็คือภายใน1ปีนับแต่วันที่รู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี ซึ่งในกรณีนี้ก็คือภายใน1ปีนับแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุตกท่อนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อยื่นคำขอต่อหน่วยงานแล้วหากหน่วยงานพิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แล้วผู้เสียหายพอใจก็ถือว่าเรื่องยุติ แต่ถ้าหากยังไม่พอใจก็อาจใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ภายใน90วัน นับแต่วันที่รับแจ้งผลการวินิจฉัยจากหน่วยงานครับ หรือหากยื่นคำขอไปแล้วแต่หน่วยงานเพิกเฉยไม่พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน180วัน นับแต่วันที่หน่วยงานได้รับคำขอเนี่ย ผู้เสียหายก็ต้องมาฟ้องศาลปกครองภายใน90วันนับแต่วันที่พ้นกำหนด180วันดังกล่าวครับ ก็เป็นไปตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ แต่ว่าถ้าเกิด ยังไม่ทันนะครับอย่างช้าที่สุดเนี่ยผู้เสียหายต้องมาฟ้องต่อศาลปกครองภายใน1 ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 ครับ ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็เป็นแนวทางที่ผู้ฟ้องคดีในคดีนี้ได้ใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือเขายื่นคำขอให้เทศบาลพิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ก่อน แต่เมื่อเทศบาลพิจารณาให้แล้วแต่ผลยังไม่เป็นที่พึงพอใจก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับ ส่วนช่องทางที่2เนี่ยหากผู้เสียหายไม่ประสงค์จะยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐให้พิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก่อน ก็อาจใช้สิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองโดยตรงเลยก็ได้ครับ โดยต้องใช้สิทธิฟ้องคดีภายในระยะเวลา1 ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี ตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองครับ ในกรณีนี้หากผู้เสียหายไม่ประสงค์จะยื่นคำขอให้เทศบาลชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก่อน ก็สามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ทันที แต่ต้องภายใน1 ปีนับแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นวันที่รู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีครับ ดังนั้นในการใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากหน่วยงานของรัฐไม่ว่าผู้เสียหายจะเลือกใช้ช่องทางใดก็ตาม ก็จะต้องใช้สิทธิภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อไม่ให้คดีขาดอายุความครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคุณณัฐพัฒน์ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณดร.ภัคเดช คมสันวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราและเจอกันกับรายการ30นาทีคดีปกครองได้เป็นประจำค่ะวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ on air พร้อมกันกับช่องทางของทางสำนักงานศาลปกครองนั่นก็คือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครองนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองก็สายด่วนศาลปกครอง1355นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดร.ภัคเดช คมสันและดิฉันณันประภัสเฉลิมสินหิรัญเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป